พระพุทธเจ้า ท่านเป็นนักรบ ท่านสอนในพุทธบริษัท เป็นนักรบเหมือนกัน วิธีการที่ท่านไปเที่ยวกรรมฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้น ไปตามป่าตามเขาลำเนาไพร คนอยากขาดแคลนไม่สนใจ มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาเข้าสู่แนวรบ เพื่อฆ่ากิเลสซึ่งเป็นตัวก่อกวนตัวทำลายจิตใจของสัตว์โลก ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยร้ายแรงเป็นภัย เล็กภัยน้อยภัยใหญ่ภัยโต ภัยรอบด้าน มีจากจิตนี้ทั้งนั้น เลยพิจารณาเต็มสติกำลังความสามารถ มองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลก ก็มีกิเลส ต่างคนต่างมี เมื่อต่างคนต่างมีต่างคนก็ออกมา จ่ายตลาดเลย จ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาด ของสดของแห้งที่เรานำมารับทานให้เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย จ่ายนี่มันร้อน ต่างคนต่างมี สาดกระจายมาโลกมันก็ร้อน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบ เริ่มแรกมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรง ดำเนินมาแล้วได้ผลอย่างไร ก็นำวิธีการ ดำเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอพระทัยมาแล้วนั้น มาสั่งสอนสัตว์โลกโดยลำดับลำดับ ผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็ได้รับชัยชนะ ผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไป หรือท้อถอยแต่ไปไม่รอดจอดจม ผู้ใดเชื่อฟังตาม พระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลำดับลำดับ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์รู้สึกว่า ได้ ทำประโยชน์แก่โลกมากมายก่ายกองจนคณนานับไม่ได้เลย ที่ สั่งสอนแต่โลกให้ พ้นไปได้โดยลำดับลำดับในปัจจุบัน ที่ท่านยังทรงพระชนอยู่ก็มีจำนวนมากมาย นอกจากนั้นพระโอวาทก็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงาม ให้บรรดาผู้ นับถือ เคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตามอย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้ เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปแล้วนั้นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคน เราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปนานแล้วนั้น ไปตามกาลตามสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหาย แต่สำคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้วเหมือนกับรื้อ ขนเอา ศาสนธรรม ไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมรรคฝ่ายผล ยังเหลือ ตั้งแต่ชื่อ คัมภีร์ใบลานเท่านั้น ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะอย่างนั้นจึงว่าเป็นความผิดถ้าคิดอย่างนั้น ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ก็ ประทานพระโอวาทไว้กับพระอานนท์ ตอนที่พระอานนท์ไปทูลถามท่าน ว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานนานปรินิพพานไปแล้วนานเท่าไรมรรคผลนิพพานนี้จะสิ้นเขตสิ้นสมัยหมดเขตหมดสมัย พูดตามภาษาของเราก็ว่าพระอานนท์ ท่านรู้สึกว่าท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้ พระอานนท์ถามไปทำไม เพราะว่าทั้งหมดที่เราตถาคตมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้นเนี่ย เราไม่ได้เอามรรคผลนิพพานของใครไปทั้งสิ้นนอกจาก ตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำละ เรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะ มีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่อง ของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำยังมีอยู่พระอรหันต์ไม่สิ้นจากโลกอานนท์อย่าสงสัยนะ ธรรมวินัยนั่นแหละจะเป็นครูเป็นอาจารย์ แทนเราตถาคตเมื่อ เราปณิพพานไปแล้วนะฟัง นี่เป็นหลักสำคัญ ฉะนั้นการปรินิพพานจึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพาน ที่พระองค์จะทรงรื้อถอนไปหมดดังที่ความเข้าใจกัน ศาสนาล่วงไปนานแล้วมรรคผลนิพพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิด ศาสนาล่วงไปไหนพระวาทยังมีอยู่ทุกบททุกบาท โดยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้ว ความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นเท่านั้น เป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตาม อะไรที่บกพร่อง เพราะการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏ นอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เอง เมื่อปรินิพพานไปแล้วก็หมด พุทธภาระในส่วนนั้นหมดไป ผู้ที่จะควรได้รับประโยชน์ในระยะที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ก็เป็นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วย แต่พระโอวาทที่ทรงสั่งสอนไว้แล้ว เพื่อมรรคผลนิพพานโดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัย ในเบื้องต้นก็ได้พูดถึงเรื่องนักรบ พระพุทธเจ้า เป็นนักรบชั้นเอกชั้นเยี่ยม ไม่มีใครบอกทางไม่มีกลอุบายวิธีที่จะรบ กับกิเลสอาสวะทั้งหมด ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าสยัมภู ลงบำเพ็ญที่แรกก็เป็นไปในความด้นเดาเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติ ทำก็ไม่เคยรู้เคยเห็น ก็ด้นเดาไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้อง จนกระทั่ง ในชำระกิเลสออกหมดในพระทัย แล้วก็นำอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้น มาสั่งสอนโลกโดยลำดับลำดับ ผู้ที่เชื่อพระองค์ท่าน ก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานตามเสด็จทัน พระองค์ จากนั้นก็ ประทานพระโอวาทเอาไว้ให้ผู้ดำเนินปฏิบัติตาม เรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ไม่ปรากฏว่า ทำบทใดบกพร่อง สำคัญที่สุดก็คือ มัชฌิมาปฏิปทา นี่เป็นทางดำเนินโดยตรงส่วนพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ ท่านกล่าวไว้นั้นก็เป็นคติเครื่องเตือนใจของเรา เป็นแขนงแขนงไปแต่ส่วนสำคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมรรคจริงๆเพื่อมรรคผลนิพพานล้วนๆแล้วก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปจนกระทั่งสัมมาสมาธินี้เคลื่อนคลาดไปไม่ได้อันนี้ เพราะนี้เป็นทางดำเนินโดยตรง ใครจะไป ตัดลัดให้ขาดความลงไป ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้ จะไปยืดเยื้อยิ่งกว่านี้ขยายออกไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะเป็นธรรมที่จำเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะ ก็ไม่มีกิเลส ตัวใดชนิดใดที่จะเหนืออำนาจไปจากมรรค ที่พร้อมแล้วด้วย มัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสม มีอันนี้เป็นสำคัญ แล้วคำว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดนะ ความเฉลียวฉลาดนั่นแหละเป็นเครื่องที่จะชำระกิเลสได้ เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมัน ไปแบบผูกมัดสัตว์โลก ธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี้เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ผูกมัดนั้นออกจากจิตใจ ของสัตว์โลก สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็เป็นองค์ประกอบไปโดยลำดับลำดับ นี่เป็นธรรมจำเป็นอย่างนี้ แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรบกพร่อง ถ้ามรรคคือข้อปฏิบัตินี้บกพร่อง ในรายใดในผู้ใด ผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดำเนินของตนบกพร่อง ธรรมัชฌิมาปฏิปทานี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาสผู้นั้นชื่อว่าดำเนินทางโดยถูกต้องจะถึงจุดที่หมาย ไม่เนิ่นนาน ไม่มีทางปลีกทางแวะ คือทางมัชฌิมานี้เท่านั้น นอกนั้นเอาแน่ไม่ได้ นี่เป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ดำเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แก่สัตว์โลกก็ประทานแบบเดียวกัน ผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ ธรรมคือมัชฌิมานี้ จึงเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทานี้ เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจ กับธรรมนี้ นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริม ให้มีกำลังมากขึ้น คำว่าสัมมาทิฏฐิคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัว กิเลสมันอยู่รอบใจปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวกิเลสอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัว กิเลสออกไป ตีแผ่ อำนาจไกลขนาดไหนปัญญาตามต้อนตามตีมา ด้วยอุบายอันแยบคายของตนมันสลัดปัดทิ้งกิเลสประเภทนั้นๆออกได้โดยลำดับลำดับ ไม่ให้อะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามผลของงานตามงาน ขณะกำหนดก็ สติให้มีไปตาม สติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมาก ในการดำเนินมาก แล้วอะไร ที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไร เครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้ว เราควรจะทราบ เครื่องมือของกิเลสก็คือพวกสังขารพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านี้เนี่ยเป็นต้น อันนี้แหละเป็นเครื่องมือของกิเลสเราอันนี้เราไปใช้ไปปรุงไปคิดไปแต่งไปสำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี่สิ่งนั้นว่าดีสิ่งนี้ว่าชั่ว มันว่าไปงั้นกิเลส ที่เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตาม เมื่อหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้า ความทุกข์ความทรมานทางจิตใจเนี่ย เพราะฉะนั้นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเสกสรรขึ้นมาปัญญาไปทำลาย ความเสกสรรนั้นให้ลงสู่หลักความจริงความจริงเพราะความจริงคือธรรม ความแปลกความปลอมนี้คือเรื่องของกิเลส แยกแยะให้มันเห็นลงตามความจริงเช่นว่าสัตว์ว่าบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไรเนี่ย อะไรเป็นสัตว์พิจารณาเข้าให้รู้ชัดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล คำว่าคนว่าหญิงว่าชายมีอะไรนี่ กิเลสอาสวะมันว่าเป็นคน มันว่าสวยว่างามว่าจีรังถาวร ว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างนี้มันว่าไปอะไรๆมีค่าไปหมดเรื่องของกิเลสที่จะให้คน หลงคล้อยตามไม่ล่มจมตามมันมันว่ามีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรๆก็ตามว่ามีค่าไปหมด เราที่ ไม่ได้ใช้หัวคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามมันไปเรื่อยๆนะ มีแต่ความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจนี่เพราะอำนาจแห่งความเชื่อในกิเลสคล้อยตามกิเลส นี้ปัญญาจึงต้องตามพิจารณาแยกแยะอ้าวยกตัวอย่างเช่นว่าคน อะไรเป็นคน มีอะไรบ้างถึงเรียกว่าเป็นคน แยกกันออก หนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคน หนังเนื้อเอ็นกระดูกส่วนใดส่วนหนึ่งนี้หรือเป็นคนรวมไปหมดนี่หรือเป็นคน แล้วดูตามความจริงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญา ผมก็เรียกว่าผมแล้วเป็นชื่อของผมอันหนึ่งแล้วนี่ มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคน จะรวมมันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกให้มันเห็นชัดเจนด้วยปัญญา จนกระทั่งถึงความแตกความสลายของมันสลายไปแล้วมันไปเป็นคนไหนอีก มันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมัน พิจารณาแยกแยะลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรม เมื่อเห็นตามความจริงแล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปข้องกับสิ่งใดล่ะ อันนั้นเป็นนั้นนี้เป็นนี้ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ย ปัญญามันอย่างทราบชัดไปแล้ว จิตก็แยกตัวออกมา แยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้แบบนี้กิเลสคือความผูกมัด คือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็นจักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมด ดีก็ยึดชั่วก็ยึด รักก็ยึดชังก็ยึดเกลียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นที่ว่ากิเลสไม่ถอยหลัง นี่แต่ยึดลงเท่าไหร่ก็จมลงไปผู้ที่ยึดตามพาให้กิเลสพาให้ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมลงไปเรื่อยๆ เพราะกิเลสเหยียบย่ำทำลายนั่น เมื่อปัญญาได้ ผุดค้นลงไปให้ถึงรากฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเหยียบย่ำทำลาย ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมานั่น นี่เรียกว่าเรียนหลักความจริง ธรรมคือความจริง สอนตามความจริงผู้พิจารณาก็พิจารณาให้เห็นตามความจริง เห็นอย่างท่านอยู่เที่ยวเขาในป่าในเขามีความทุกข์ความลำบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจ ท่านไปพิจารณา ในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้น เพื่อจะแก้ไขกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น อยู่ไหนก็